ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้นะครับผมออกมาหน้าพี่น้องนะครับ เพิ่นบอกว่ามันมีต้นงิ้วหรือต้นนุ่นนะครับ ที่มันมีหนามนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปต้นบักนุ่นบ้านเฮามันสิบ่มีหนามนะครับ นอกจากต้นงิ้วผานะครับ เพิ่นเลยว่าให้มาถ่ายทำให้เบิ่งแหน่นะครับก็เลยมีโอกาสเดินทางมานะครับ เพิ่นว่าอยู่แถวๆป่ากล้วยนี่แหละครับ ตอนนี้ผมก็ย่างมาฮอดป่ากล้วยเนาะโอ้เห็นเพิ่นปลูกกล้วยครับ หนาทึบเลยครับนี่ อันนี้ก็เป็นกล้วยนะครับเนาะออกเขี้ยแล้วนะครับ ต้นเริ่มเอ็นครับ ต้องเอาไม้ค้ำไว้นะครับนี่ โอ้แต่ว่าตอนนี้นะครับ ก่อนไปหอดกกงิ้วผมเหลียวเห็นปลาครับ น้ำใสดีทีเดียวเลยนะครับนี่น้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ผมสังเกตเห็น พุ่นละครับไหลโจกๆอยู่พุ่นละครับ ตอนนี้เห็นปลาคอครับนี่ผมสิซูมให้เบิ่ง นั่นแหละครับปลาคอปลาคอ หนึ่งตัวสองตัวนะครับหนึ่ง ผมไปหากกงิ้วต่อครับวันนี้ เอาละครับพ่อกกงิ้วแล้วครับนี่ เอ๊ะกกงิ้วที่เห็นนี่ผมก็สังเกตว่ามันก็เป็นงิ้วต้นธรรมดานะครับบ่แม่นงิ้วหนามงิ้วผานะครับ เบิ่งครับนี่ แต่ว่าอ๋อผมเริ่มสังเกตแล้วครับนี่เริ่มเห็นหนามแล้วครับพี่น้อง นี่ครับหนามนะครับนี่ หนามต้นงิ้วนะครับ ต้นบักนนนะครับ โอ้พ่อแงนขึ้นไปอีกเห็นหนามอีกแล้วครับนี่ แต่หนามบ่หลายนะครับต้นนี้ อยู่หม่องนี้มีอยู่หนึ่งต้น สี่ต้นนะครับนี่ มีอยู่สี่ต้นนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ บัดต้นนี้บ่ท่านเห็นหนามนะครับ แต่สองตัวนี้บ่เห็นหนามนะครับนี่ อยู่ตั้งปลายก็สิเห็นหน่วยบักงิ้วนะครับเริ่มออกสีหน่วยน้ำตาลนะครับ ก็คือมันแก่แล้วนะครับ แล้วก็มาข้างกันอีกครับ โอ้โห เห็นแล้วครับอันนี้ ต้นงิ้วมีหนามครับนี่ หนามหลายครับเลยครับ ซึ่งโดยทั่วไปต้นบักนนต้นบักงิ้วแบบนี้นะครับ ที่ผมเห็นมาแต่น้อยนะครับสิบ่ค่อยมีหนามแบบนี้นะครับถ้ามีหนามก็ต้องเป็นต้นงิ้วผา ซึ่งมีดอกสีแดงๆเลยนะครับ แต่ว่านี่ก็ถือว่าแปลกมากเลยนะครับนี่โอ้โหหนาม แต่ว่าสังเกตหนามนะครับบ่ได้อยู่สุดต้นนะครับนี่อยู่ประมาณจัก2 เมตรแล้วก็ค่อยๆบางไปนะครับ แล้วก็หมดไปนะครับ นี่ก็เป็นต้นงิ้วนะครับ ที่มีหนามนะครับ ซึ่งผมบ่เคยเห็นจักเทื่อนะครับ เกิดมาแต่น้อยจนใหญ่เพราะว่าต้นงิ้วชนิดนี้นะครับที่มีลำต้นสีเขียวนะโดยทั่วไปสิบ่มีหนามนะครับ แต่ว่ามีหน่วยออกมาเป็นหน่วยงิ้วกับมีนุนนะครับ แต่ว่าที่เห็นเป็นหนามแบบนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ ก็เลยมาถ่ายทำให้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพามาเบิ่งต้นงิ้วนะครับ ต้นงิ้วที่มีหนามนะครับซึ่งโดยทั่วไปมันก็บ่มีนะครับเท่าที่ เคยเห็นมาแต่น้อยนะครับ แต่ว่า มามื้อนี้ก็ได้เห็นดังคำเพิ่นว่าอีหลีนะครับ มีอยู่ 1 2 3 4นะครับ แล้วก็ต้นที่5นี่ ต้นใหญ่กว่าหมู่นะครับหนามหลายกว่าหมู่นะครับสำหรับต้นงิ้วที่มีหนามครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเรวัตตะพาเพลินเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ